อ่ะโอเคครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พวกเรา O Zero Channel ครับ วันนี้มากับ deck profile อีกแล้ว วันนี้เรามากันในคลิป deck profile ที่อ่า <laughs> ค่อนข้างจะกาวหน่อยๆนะครับ deck นี้มันก็ค่อนข้างจะกาวในในรูปแบบของมันเองครับ มันก็คือ deck Dimension Police ถามว่ามันเป็นสายอะไร มันก็ไม่เชิงแกนหลอบนะครับ มันเป็นสายเอ่อสำหรับไดเอ็กซิกับคอมมานเดอร์ลอเรลนะครับ ผมจัดมาเล่นแค่สองตัวนี้เท่านั้นนะครับ ก็ค่อนข้างจะเก่งเลย โอเค อ่ะเรามาดูกันที่ deck list กันเลย deck list มันจะแปลกๆนะครับ มันต้องใช้ของเก่านิดนึง ก็ไม่ค่อยนิดเท่าไหร่ มันก็นิดเยอะอยู่ อ่าโอเค ใส่เป็น Gen X หนึ่งใบ โอเค เริ่มที่ Gen X เลยนะ ต่อไปใส่เป็น Exceed นะครับ ใส่สี่ใบ อ่าโอเค แสงลงละ อ่า Tiger ครับ ใส่สองใบ แล้วก็อ่า X Gallop ใส่สี่ครับ ตัวนี้ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้กดนะ กดแต่ Exceed กับเอ่อ X Tiger นะครับ เพราะส่วนใหญ่มันเป็นพวกที่ขอ พี จี ได้ง่ายกว่าเนาะ โอเค ต่อไปเป็น จี เอฟ ซี ศูนย์สี่ ใส่สองใบนะครับ G การ์ดจาก บี ที ศูนย์เจ็ด ใส่หนึ่งใบ แล้วก็จาก ซี เอช บี สองใบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูเทคด้านในกันเลย deck นี้ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับ ถ้ามีของแบบเอ่อเก่านิดหน่อยมันก็เล่นได้เลย มันง่ายมาก deck นี้ <coughs> ต่อไปดูที่เกียร์สามครับ ใส่เป็นแกนหลอบครับ แกนหลอบถามใหม่ครับ สี่ใบ อ่ะ ตัว เข้าชันแวน counter blast soul blast เปิดห้าหาความสามารถ burst นะครับ ใส่สี่ใบ ต่อไปใส่แกนหลอบฐานเก่าสองใบนะครับ แล้วก็ไอตัวจาก ซี เอช บี ครับเอ่อตีห้ามเสพใส่สามใบนะครับ ถามว่าไม่พี่ใส่เกียร์สามเยอะจัง เพราะว่าเออเอามาเน้นเตะการ์ดนะครับ เตะความสามารถของ พี จี นั่นเอง แต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยได้เล่นอะไรอยู่แล้วไอตัวพวกนี้ ก็แค่เอามาเลสให้กับเราเร็วเฉยนะครับ โอเค ต่อไปมาดูที่เกียร์สองครับอ่าเกียร์สองครับ ใส่หนึ่งใบครับอินนี่แมนเวฟครับ ใส่ใบเดียวจริงๆครับ deck นี้ไม่มีใส่อย่างอื่นแล้วครับ ใส่อินนี่แมนเวฟหนึ่งใบครับ โอเค ต่อไปมาที่เอ่อ ตัวจาก บี ที ศูนย์เจ็ดนะครับ ก็คือไอตัว อินนี่แมนสคอนนั่นเอง อ่า ก็ มันบอกว่า อ่า ไอตัวเนี้ยเอามาแทนชื่อไอตัวไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ <coughs> โอเค มันบอกว่าท่านใน soul หรือมือมันจะนับเป็นไอใน soul หรือ van อ่ะ มันจะนับเป็นอินนี่แมนริปเปอร์นะครับ ก็เนี่ยอินนี่แมนริปเปอร์ครับใส่สี่ ไออินนี่แมนสคอนก็ใส่สองทิ้งไต้ใส่สอง พี จี Bird ครับ อ่า ไอตัววน พี จี ก็ใส่สี่ใบ ต่อไปก็คอมมานเดอร์รอเร็วครับ อัดสี่เลยครับ ผมชอบเนี่ยครับ ก็เลยอัดสี่ไปเลย deck นี้แม่ง อ่า ค่อนข้างเล่นง่ายครับ ไม่ค่อยเล่นยากเท่าไหร่ ง่ายดี ต่อไปเป็นเกรดหนึ่งครับ อ่า เป็นอินิแมนที่เอาไว้ยัด soul หงาย dam แล้วก็บวกพลังได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เอาไว้ใช้หงาย dam แหละ โอเค เกรดหนึ่งก็มีเท่านี้ เกรดหนึ่งค่อนข้างจะเยอะนิดนึง จริงๆเกรดสามมันต้องใช้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่าเลย มันบอกว่าถ้า stand ถ้ามัน stand อ่ะ เออจะ stand แถวแนวตั้งเดียวกับมันนะครับ ก็ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะหายากหน่อยๆผม อ่า มันเป็นของเก่ามากเลยช่วงออกช่วงแรกๆครับ แต่โหดนะครับ โหดมากตัวนั้น อ่ะ ต่อไปที่ trigger ครับ ใส่ stand ยัดบวกสี่แล้วก็เลือกอีกตัวบวกสี่พัน stand เตะการครับ อัดสี่เลย ต่อไปเป็น stand มังกรอันนี้จริงๆใส่สี่ใบนะครับ แต่ผมมีหนึ่งใบผมก็เลยใส่หนึ่งใบไว้ก่อน ต่อไปใส่ stand อะไรก็ได้สามใบครับโอเคเพราะจริงๆมันจะใส่ไปเนี้ยสี่ใบ แต่ผมมีอยู่หนึ่งใบนะครับ ก็เลยใส่ stand อย่างอื่นมา อ่ะสามใบแทน ต่อไปก็ heal trigger ครับ แล้วก็ตัวเริ่มต้องเป็น E m a n โฟนะครับ โอเค อ่ะ เรามาดูกันที่ skill กันก่อนเลย deck นี้มันค่อนข้างยากาวครับ แต่ถามว่ามันสนุกไหมค่อนข้างจะเล่นสนุกและโหดมากเลยครับ เพราะว่ามันเคยทำตีสูงสุดก็ van ตีลูกสามรอบเก้าได้สิบสองใบในหนึ่ง turn ครับ ค่อนข้างจะโหดจริงๆ โอเค มาดูกันที่เกรดสี่ครับ ก็ใส่เป็นพระเอกของเราครับเอ่อ Exceed แต่ผมชอบเรียกว่า Dai Exceed นะครับ เพราะว่ามันอยู่ clan Dimension แล้วมันชื่อ Exceed นะครับ มันเท่ดี Dai Exceed นะครับ เทคตัวนี้บอกว่า Burst Auto Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตีฮิตสำเร็จนะครับ ถ้ามันมีพลังโจมตีเป็นสามหมื่นห้าหรือสูงกว่าครับจั่วหนึ่งใบ แล้วจากนั้น ถ้า unit นั้นเป็นสี่หมื่นนะครับ หรือเอ้ยถ้า unit unit นี้พลังโจมตีเป็นสี่หมื่นหรือสูงกว่าครับอ่าเลือก rear guard คุณหนึ่งใบ stand unit นั้นครับ แล้วก็เทคล่างครับ เอ ซี ที Vanguard once per turn เลือกหงายการ์ดที่คว่ำใน G Zone หนึ่งใบ เลือก rest rear guard ของคุณไม่เกินห้าใบครับ ต่อจำนวนการ์ดที่ถูก rest ด้วยความสามารถนี้ครับหนึ่งใบ เลือก rear guard คุณหนึ่งใบครับจนจบ turn ครับ unit นี้และ unit นั้นพลังโจมตีบวกสี่พันนะครับ ก็เอาไว้ stack บวกพลังนั่นเอง ต่อไปก็เป็นเอ่อ X Gallop นะครับใส่สี่ เทค X Gallop บอกว่า Burst Auto Vanguard G สอง Counter Blast เอ่อเลือกการ์ดที่คว่ำใน G Zone ครับหงายนะหนึ่งใบนะครับ เมื่อมันโจมตี vanguard ถ้าพลังโจมตีมันเป็นสามหมื่นห้าหรือสูงกว่านะครับ สามารถจ่ายคอร์ถ้าจ่ายจนจบการต่อสู้ครับ unit นี้ได้รับอ่าได้บวกหนึ่ง ถ้าเป็นสี่หมื่นหรือสูงกว่าครับจนจบ turn ครับ rear guard ในแถวหน้าทั้งหมดของคุณนะครับ ได้รับ พลังโจมตีสี่พันตามเอ่อ X Gallop ที่หงายหน้าอยู่บน G Zone ครับ ก็ เอามาใส่บวกได้กับเอ่อบวกพลังแถวหน้าครับ โอเค ต่อไปก็เป็น X Tiger ครับพี่เสือของเราค่อนข้างจะเก่งเลยตัวนี้ <coughs> ยังใส่ติดไหมครับ ตัวนี้ชอบมากตัวนี้เก่งมาก คือมันบอกว่า auto Vanguard ในเอ่อเลือกการ์ดที่คว่ำใน G Zone ของคุณหนึ่งใบแล้วหงายการ์ดไปนั้นนะครับ เมื่อมันโจมตี vanguard เนาะ สามารถจ่ายคอร์ครับถ้าจ่ายครับ เอ่อ unit นี้พลังโจมตีบวกสี่พันตามการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน G Zone แล้วก็ถ้าพลังมันเป็นสี่หมื่นห้าหรือสูงกว่ามันบวกคีย์อยู่การต่อสู้นะครับ ก็เป็นตัวที่เก่งมาก ก็ที่ให้ X Gallop ชื่อ เอ้ยไม่ใช่ เอ่อไดเอ็กซิชื่อมันพ่อมาจาก X Tiger ครับ โอเค มันเกี่ยวกันวะ <laughs> มันเกี่ยวโอเค ชอบเรียกไดเอ็กซีนะมันเท่ดีเอาต่อไปเป็นไดชิงนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเก่งเลย ตัวนี้บอกว่า auto vanguard gen แปดนะครับ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ต่อจำนวน rear guard ของคุณหนึ่งใบครับ unit นี้เอ้ยจะจบการต่อสู้ครับ unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวกหมื่นบวกคริ เอ่อ เมื่อจบการต่อสู้ถ้าพลังของ unit นี้มันเป็นแปดหมื่นหรือสูงกว่านะครับ ต่อจำนวนคริของ unit นี้ครับเอ่อจนจบ turn ครับ rear guard ทั้งหมดคู่แข่งก็พลังโจมเอ้ย rear guard ทั้งหมดคู่แข่ง rear guard ทั้งหมดของเราดิเออ rear guard ทั้งหมดของเรานะครับ พลังโจมตีบวกหมื่นนะครับ โอเค อ่ะคือบวกหมื่นตามคีนั่นเองก็เป็นตัวที่เอาไว้เป็น stride ปิดนั่นเองค่อนข้างยังเก่งเลยตรงนี้เก่งทุกใบนะครับในนี้ <laughs> ต่อไปเป็น จี เอฟ ซี ครับจาก จี เอฟ ซี ก็บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยเอาไว้กะแค่เวลาเป็นกะอีกฝ่ายตีเนาะบอกว่าถ้าเอ่อ โอเคบอกว่าถ้ามันเข้าสู่ช่อง guardian เนาะ gen หนึ่งหงาย G guardian ที่ความใน G zone อ่าแล้วก็เป็นการต่อสู้ที่เป็นการโจมตี คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายต่อจำนวน rear guard หนึ่งใบจะจบการต่อสู้ครับ shield มันบวกห้าพันถ้า shield ของ unit เนี้ยมันเป็นสามหมื่นนะครับหรือสูงกว่าก็หงายได้หนึ่ง soul charge หนึ่งนะครับ ต่อไปไอ้ตัวนี้ จาก จี บี ที ศูนย์เจ็ด ก็บอกว่าอ่าถ้ามันเข้าสู่ช่อง guardian นะครับ ถ้ายูเอ่อ unit ของคู่แข่ง ที่กำลังโจมตีมีพลังโจมตีเป็นสามหมื่นนะครับหรือสูงกว่าครับจุดการต่อสู้ shield ไอเนี้ยมันจะบวกหมื่นแล้วก็ เราสามารถทิ้งมือหนึ่งใบเพื่อเอ่อเลือก vanguard เราหนึ่งใบครับพลังโจมตีจะบวกขึ้นอีกสี่พันนะครับก็ เป็นตัวไว้ใช้เอ่อ กันแล้วก็ยืนหนานะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ถ้าเราไม่โดนตีเราก็ใช้ไอเนี่ยส่วนใหญ่เปิด เจ็ด เอ ครับแต่มันก็ได้ใช้แหละ ต่อไปนะครับก็เป็นจาก ซี เอช บี สองใบใบนี้บอกว่า auto soul blast การ์ดที่มีพลังโจมตี ห้าพัน หรือสูงกว่านะครับ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง guardian คุณสามารถจ่ายค่า cost นะครับ ถ้าจ่ายครับจนจบการต่อสู้ครับ shield มันบวกหมื่นจากนั้น ถ้าใน turn นี้ไม่มีการเข้าสู่ damage ของคุณนะครับก็ shield บวกอีก ห้าพันโอเค ง่ายๆครับ deck นี้ไม่มีอะไรครับ โอเคแค่นี้แหละ อ่ะต่อไปมาดูกันที่เกียร์สาม เกียร์สามมันก็ยังเป็นฐานใหม่เนาะเป็นแกลลอบฐานใหม่ มันบอกว่า burst auto rear guard gen gen three นะครับอ่าเมื่อ vanguard ของคุณโจมตีถ้า vanguard ของคุณมีพลังเป็นสามหมื่นนะครับหรือสูงกว่ามันได้รับพลังโจมตีบวกสี่พันแล้วก็ vanguard เป็นหกหมื่นนะครับมันได้รับคีอ่าตัวเนี้ยมันจะเอาไว้เล่นกับไดคิงตอนจบครับคือจะใช้พวก X Tiger กับ X Seed อ่ะขอ พี จี อีกฝ่ายก่อนนะครับแล้วค่อยไปจบด้วยไอ้พวกแกลลอบกับไดคิงนะครับ ก็คือต้องการเอ่อถ้ามีแกลลอบสองเลนเนาะมันต้องการแกลลอบ ทั้งสองเลนเลยเพราะว่าพลังมันอ่ะจะเกินประมาณแสนสองเลยนะครับตีค่อนข้างจะแรงครับถ้ามีไดคิงอยู่นะฮะ โอเคต่อไป text auto vanguard เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณห้ามือคุณมีสองใบหรือต่ำกว่าครับจนจบการไอ้จบจบ turn ครับ สามารถ stride โดยไม่ต้องจ่ายค่า cost stride ของการ stride นั่นเองก็คือถ้ามีมือสองใบก็ stride ฟรีเลยโอเค เทคล่างครับ auto vanguard หนึ่ง counter blast ใน turn ของคุณนะครับเมื่อ G unit ของคุณทำการ stride เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบครับจนเอ้ยจนจบ turn ครับพลังโจมตีของ unit นั้นได้รับพลังโจมตีบวก สี่พัน แล้วก็ถ้า vanguard มีความสามารถ burst ก็บวกอีก สี่พัน นั่นเองโอเคง่ายๆต่อไปฐานเก่าครับฐานเก่าก็ auto vanguard gen three ไอ gen two นะครับ เมื่อ unit เนี้ยโจมตี vanguard ถ้าพลังเป็น สองหมื่นสองพัน หรือสูงกว่าครับมันบวกหนึ่งได้จนจบการต่อสู้แล้วก็ auto vanguard ใน turn ของคุณเมื่อ G unit ของคุณทำการ stride เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบก็บวก สี่พัน เลยแล้วก็ฮัตตีฮิตก็จั่วหนึ่งใบโอเค ต่อไปเป็นตัวฮีโร่อากาศนะครับใส่สามใบจริงจะใส่ Legion ก็ได้นะครับถ้ากลัว deck เอา อ่ะเทบอกว่า auto Vanguard rear guard gen หนึ่งเมื่อมันโจมตี vanguard จนจบการเอ้ยจนจบ turn นะครับ unit นี้ได้รับพลังโจมตีบวก สี่พันจนจบการต่อสู้โอเคจากนั้น burst call rear guard ใน turn ของคุณถ้า vanguard มีพลังเป็น หมื่นห้าพัน หรือสูงกว่าครับพลังโจมตีบวก สี่พัน เอ้ย unit นี้พลังโจมตีบวก สี่พัน ถ้า vanguard เป็น สามหมื่น ก็เอ้ย สามหมื่น หรือ สามหมื่นห้าพัน หรือสูงกว่านะครับก็การโจมตีที่ unit นี้โจมตีไม่สามารถ intercept ได้นั่นเองก็เป็นตัวห้ามเซฟนั่นเอง นะต่อไปเป็นตัวความสามารถไอเปิดห้าหา burst นะครับก็ auto เอเอเอ auto อีกแล้วอ่ะ auto เออถูกแล้ว auto counter blast soul blast อ่าเข้าช่อง van เปิดห้าหาความสามารถ burst แล้วก็สับกล่องจากนั้น text burst เอ ซี ที rear guard once per turn gen หนึ่ง counter blast ถ้า vanguard คุณมีพลังโจมตีเป็น หมื่นห้าพัน หรือสูงกว่าครับจนจบ turn ครับ unit นี้พลังโจมตีบวก สี่พัน แล้วก็ vanguard เป็น สามหมื่นห้าพัน หรือสูงกว่าก็เลือก vanguard หนึ่งใบบวกอีก สี่พัน นั่นเองก็บวกพลังทั้ง van ทั้งมันเองนะครับก็ใส่สาม เยอะๆหน่อยแต่ถามว่าเออ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นการ์ดเป็นพวก พี จี นะครับเป็นพวก พี จี จริงๆเพราะ พี จี มันจะวนขึ้นวนลงได้นะครับโอเค ก็จริงๆ พี จี มันก็วนได้โอเคต่อไปมาดูกันที่เกียร์สองเราหนึ่งใบก็ใส่ Iniman Wave นะครับ text call vanguard ถ้าใน soul มี Iniman Ripper ก็พลังบวกหมื่นนะ chain ride นั่นเอง ต่อไปก็ auto vanguard เมื่อเริ่มต้นเอ่อ attack step ของคุณถ้าพลังมันเป็นหมื่นสี่หรือมากกว่านะครับมันได้รับ text คือ auto vanguard ถ้ามันตี hit vanguard อีกฝ่ายก็จั่วหนึ่งใบโอเค เป็นของใช้เพิ่มมือตอนต้นเกมได้ค่อนข้างดีครับแบบนี้ ต่อไปมาที่เกรดหนึ่งครับอ่าเรามาเริ่มกันที่ พี จี ก่อนเลย อ่ะ พี จี ที่มีความสามารถ burst ก็บอกว่า burst auto drop zone gen two counter blast soul blast เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard ที่มีความสามารถอ่า burst ของคุณโจมตีนะครับ สามไอ unit นี้ไอเดี๋ยวเดี๋ยวของคุณโจมตีเนาะถ้า unit นั้นอ่ะพลังโจมตีเป็นสี่หมื่นนะหรือสูงกว่าครับสามารถจ่ายค่า cost ห้าจ่ายครับเอานะการ์ดนี้นำกลับขึ้นมือนะครับแล้วก็ถ้า vanguard เป็นสี่หมื่นห้าหรือสูงกว่าก็หงาย dam หนึ่งนั่นเอง โอเค text ก็ call พิทักษ์เหมือนเดิมครับแล้วก็ auto ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบเมื่อมันเข้าสู่ช่อง guardian จากมือก็เลือก unit หนึ่งใบครับ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้ก็เป็นเอาเป็น พี จี วนนั่นเองค่อนข้างจะง่ายเพราะ deck นี้ soul ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากนะครับใช้กับไอ้พวกนี้บ่อย ต่อไปเป็นอีนี่แมนอ่ะอีกใบหนึ่งบอกว่า auto rear guard gen two ครับ นำมันเข้า soul เมื่อเริ่มต้นเอ่อช่วง attack step ของคุณนะครับสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายก็หงาย dam หนึ่งใบโอเค จากนั้น เอ่อ burst เอ ซี ที soul ส่งการ์ดไปนี้ลง drop zone นะครับถ้า vanguard ของคุณพลังเป็นหมื่น หรือสูงกว่าครับเลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบครับที่มีความสามารถ burst ครับจนจบการไอ้จนจบ turn อ่ะอ่ะ พลังโจมตีมันจะบวก สี่พัน ถ้า vanguard เป็น สามหมื่นห้าพัน หรือสูงกว่าก็เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบบวกอีก สี่พัน นั่นเองก็เป็นจริงๆเอาไว้แค่จะ soul หงาย dam แหละอืม เทคล่านี่ก็เป็นเทคเอ่อเอาไว้เผื่อได้เอาออกนะครับ ต่อไปก็ทีสไตล์ search หาแกนหลอมนั่นเอง คอมมานเดอร์โรเรลทำไมถึงถามว่าใส่สี่ใบเพราะว่าเอ่อค่อนข้างชอบเล่นฮีแกนะครับสี่ใบ เพราะว่าเออส่วนใหญ่ถ้าเจอ clan เผาอ่ะจะต้องลงทีละใบนะครับ ไม่ต้องลงเยอะหรอก โอเค ใส่ไว้สี่ใบนะครับ ที่ก็บอกว่า auto rear guard เอ่อเลือก rest unit ของคุณที่เป็น clan Dimension Police อ่ะสี่ใบ เมื่อ vanguard ของคุณอ่ะโจมตี hit เอ่อ hit อะไรก็ได้นะ hit สำเร็จสามารถจ่าย cost ห้าจ่ายครับ เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบอ่ะ stand vanguard ทั้งหมดนะครับ โอเคมันเลือก stand vanguard เฉยๆเนี่ยต่อไปก็เป็น Ripper ครับ Ripper ก็เอามาใช้เป็น chain ride เฉยไอตัวนี้ก็มาแทน Ripper นั่นเองก็คือชื่อของมันจะจะนับเป็น Ripper ครับ อยู่ช่อง van หรืออยู่ใน soul นั่นเอง โอเค ต่อไปมาดูที่เกรดศูนย์ อย่างที่บอกครับตัวเริ่ม Iniman โฟก็ถูก ride โดย Ripper เอาเกรดสองที่เอ้ยเอา Iniman Wave ขึ้นมือนั่นเอง ต่อไปเป็นฮิวที่กาลิกาถ้าถูกเป็นค่า cost ของเอ่อจีกาจาก จี เอฟ ซี ศูนย์สี่ นะครับ ก็ ถ้า dam เราต่ำกว่าหนึ่งใบเนาะ soul blast หงาย dam หนึ่งโอเค ต่อไปนี่แหละไอของเล่นที่ค่อนข้างจะใช้เล่นมากเลยครับ stand ของอันใหม่ครับ stand เตะ พี จี นั่นเอง เห็นมันบอกว่า Burst เอ ซี ที rear guard Gen ทูนะครับนำมันเข้า soul ถ้า vanguard พลังเป็น สองหมื่น หรือสูงกว่าจั่วหนึ่งใบ ถ้า vanguard เป็น สามหมื่นห้าพัน หรือสูงกว่าครับ แล้วก็เลือก vanguard ที่มีความสามารถ burst ของเราหนึ่งใบนะครับ จนจบ turn ครับ unit นั้นได้รับความสามารถคือ auto vanguard soul blast หนึ่งเมื่อได้พบเกียรติสามครับสามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายเลือกการ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากช่อง guardian ของคู่แข่งหนึ่งใบนะครับ ทำให้ความสามารถพิทักษ์เอ่อเอ้ยไม่ดิทำให้ความสามารถ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตนั้นไร้ผลนั่นเองก็เนี่ยครับยกเลิกผล พี จี นั่นเอง ต่อไปเป็น stand วงกองก็คือเอ่อ นำไว้นำมันอะไปไว้บนส่วนของกองการ์ดเนาะ เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบครับจนจบ turn ครับ unit นั้นพลังโจมตีบวกสี่พันและได้รับความสามารถคือ auto เมื่อมันโจมตี vanguard นะครับ ถ้าพลังมันเป็นสามหมื่นเจ็ดหรือสูงกว่าก็จั่วหนึ่งใบ และสับกองการ์ดนั่นเอง โอเคเนี่ยใช้ปั๊มมือได้เรื่อยๆนะครับ ต่อไปเป็น stand ที่ผมใส่มาเฉยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ stand นี้ที่ผมใส่มาก็เพราะว่าเอ่อเทมันบอกว่า เอ ซี ที rear guard one per เอ้ย เออไม่ใช่ one per turn gen หนึ่งนะ เอามาเข้า soul เลือก vanguard ของคุณหนึ่งใบ จนจบ turn นะครับ พลังบวกสี่พันถ้า vanguard มีพลังเป็นสามหมื่นหรือสูงกว่าครับ ก็เลือกกินอีกหนึ่งใบบวกอีกสี่พันนั่นเอง สามารถเลือก van ได้นะครับ โอเค ก็ใส่มา stand สิบสิบสองนั่นเอง โอเค มาดู combo ได้นี้ครับ combo ได้นี้ค่อนข้างจะง่ายครับ แล้วมันค่อนข้างจะใช้ดวงดวงนิดนึง โอเค ครับ เรามากลับกันที่ combo นะครับ combo ก็พยายามให้มือมันมีเอ่อ Ripper หรือตัวแทนของ Enigman Ripper นะครับ ก็พยายามให้มันมีสักหนึ่งใบอ่ะอย่างน้อยอย่างต่ำบนมือก็คือ ride ทับใบนี้นะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะ คือบนมือต้องมีเกียร์สองซึ่งมันได้ยากมากครับเพราะผมใส่มาแค่ใบเดียวนะครับ มันเป็นไปซึ่งเป็นไปได้ยากอ่ะมันเป็นไปได้แต่มันเป็นไปได้ยากสมมติ อย่างต่ำอ่ะต้องมี Ripper หรือตัวแทนของ Ripper หนึ่งใบบนมือนะครับเราค่อยๆค่อยเปลี่ยนมือทีหลังครับ มือจะเป็นอะไรก็ช่างครับขอแค่มันเป็น Ripper ตัวหนึ่งในมือนะครับมันต้องมีหนึ่งตัวนะครับไม่งั้นมันเล่นไม่ได้จริงโอเค ride เป็น Ripper เอา Wave ขึ้นมือ ก็ต่อ turn ต่อไปก็ ride Wave แล้วก็เอาอะไร boost หลังมันก็ได้ครับอ่ะเอาสมมติเอาตัวนี้ boost หมื่นเจ็ด hit จั่วหนึ่งอ่ะได้ฮิตได้จั่วครับ ต่อไปเรามาดูที่เราจะขึ้นเกียร์สามครับก็ ขึ้นเป็นแกนลอบฐานใหม่โอเค อ่ะ counter blast ใช้ counter blast เดียวนะครับค่อนข้างเออได้นี้ไม่ค่อยกิน blast ครับ ส่วนใหญ่มันจะได้ค่า cost คืนจาก พี จี อยู่แล้ว โอเค แล้วก็ stride ครับ stride เนาะ อ่ะ เราเล่น เอส ซี นะครับ เทก่อนครับ counter blast ครับบวกสี่พันก่อน โอเคต้องใช้ลูกเต๋าครับพลังมันค่อนข้างเยอะ บวกสี่นะครับ จากนั้นมีความสามารถ burst เนาะบวกอีกสี่พัน จากนั้นครับ combo นี้มันจะเล่นโดยการต้องมีเอ่อหนึ่งตัวอยู่แล้ว Commander Laurel นะครับพระเอกของเรางานนี้จะกาดพี่แกไปเลยไม่ได้ แล้วก็โปรยอะไร เอ่ออะไรไว้ก็ได้ครับ มามวยไปนี้ โปรยไปนี้ แล้วก็ อ่ะต้องมี stand แบบนี้ combo มันจะอยู่กับสามตัวนี้ครับอ่ะ stand stand แบบนี้โอเค จากนั้นครับใช้เทคของ Exceed นะครับเอ่อหงายอะไรก็ได้ที่ความเป็น G Zone ก็หงายเอ่อ X Gallop ไป สมมติเราไม่ใช้ X Gallop ก็หงายไป rest unit หนึ่งใบโอเค rest อ่ะโอเคเราจะ rest สองตัวนี้ rest นะครับ บวกสี่พันตามการ์ดที่ถูก rest นะครับบวกอันนี้จะบวกไปแปดเนาะไอ้นี่จะได้รับบวกอีกสี่พันนะครับ จากนั้น text stand ความสามารถ burst ทำงานครับคือเอ่อเอามันเข้า soul เนาะ เข้า soul มันบอกว่าสองหมื่นจั่วหนึ่งสามหมื่นห้าได้รับเทคไอ้นี่มันเกินนะครับ มันเป็นสี่หมื่นสองแล้ว อ่ะสามหมื่นห้ารับเทคคือจั่วหนึ่งใบก่อน จากนั้นได้รับเทคเตะ พี จี นะครับโอเคได้นี้มันใช้ด้วยยังไงก็ต้องอย่างนี้ครับ อ่ะเราก็เอาตัว Exceed อะตีไปเลย อ่ะเรา boost ด้วยอ่ะ boost boost ตีไปเลยนะครับ boost Exceed ตีไปเลยโอเคได้อย่างต่ำมันต้องได้หนึ่ง stand กับหนึ่งเอ่อเกียร์สามครับสมมุติ stride แรกอ่ะเออไอเขา stride แรกสมมุติเราเริ่มก่อนเนาะเขาไม่มี พี จี เราตีเข้าไปปุ๊บเราได้มาสามได้ก็ สมมุติในสามได้นั้นเราออกเป็นเอ่อเป็นไหนวะอ่ะ อ่ะเป็น stand หนึ่งใบครับอย่างน้อยได้ stand แค่ใบเดียวก็พอแล้วครับไม่ใช้อะไรมากใช้ stand หนึ่งใบครับ stand หนึ่งใบแล้วก็เป็น บอร์ด อ่ะแล้วก็บอร์ดนะครับไม่มีอะไรโอเค stand หนึ่งใบก็ stand พลังให้เอ่อ rear เลยก็ได้ครับ stand จากนั้น เอ็กซี่บอกว่าเอ่อถ้าพลังโจมตีอ่ะมันเป็น <coughs> อ่ะอันนี้ boost รวมเลยเนาะถ้าเราเป็นสามหมื่นห้าเราได้จั่วหนึ่งใบนะครับก็จั่วหนึ่งอ่าได้มาสามจั่วหนึ่งนะครับ จั่วหนึ่งจากนั้นอ่าฮิต งัด rear หนึ่งตัวครับงัดขึ้นมาจากนั้นเทคคอมมานเดอร์เราเรียวเลสสี่ โอเคเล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  stand van ขึ้นมาโอเค จากนั้น van ตีต่อนะครับ van ตีต่อเลย โอเคตีตีเสร็จปุ๊บได้ โอเคแค่นี้ก็ได้สมมุติได้ได้มาปุ๊บอย่างต่ำตอนเนี้ยมันต้องได้ได้สอง stand ซึ่งมันใช้ค่อนข้างใช้ดวงครับอ่ะสมมติ stand ใบแรก stand เราก็งัด rear ขึ้นมา เนี่ยถึงต้องบอกว่าต้องมีเอเกียร์สามใบนั้นนะครับที่ว่าเออถ้ามัน stand stand หลังด้วยโอเคอันนี้มันจะค่อนข้างจะใช้ดวงก็คือ stand ขึ้นมาบวกพลัง van เลยก็ได้ เพราะส่วนใหญ่ก็ใช้ van ตีนะครับอ่ะโอเคบวก van stand ได้สองบอร์ดอ่ะ อ่าได้สามบอร์ดอ่าโอเคตอนนี้มันก็จะลุกได้แค่ ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะครับจากนั้นตีฮิตครับงัด rear หนึ่งใบก็งัดขึ้นมาพลังแรงไว้อ่าจั่วอีกหนึ่งใบนะครับ มันจะได้มือประมาณ สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดใบนะครับสมมุติอ่าถ้าเมื่อกี้เราได้ได้ stand เนาะมันเป็นได้ stand อ่ะ stand อีกใบ เราก็ยังใช้เทคคอมเมนเดอร์เร็วครับ rest ต่อ ค่อนข้างจะเล่นง่ายเนาะทีนี้มันไม่มีอะไรมากโอเค stand van แล้วก็ตีต่อแค่นั้นอ่ะ ตีต่อ ตีเอ่อ deck นี้มันไม่มีคีซึ่งเราจะใช้แค่ van ตี van ตี van ตีนะครับมันใช้แค่นี้จริงเพราะว่าเขาใช้ G guard คือ G guard ช่วงแรกต้องแรงจริงๆถึงจะสามารถ guard อีกซีได้นะครับเพราะว่าแค่มันตีมันก็ตีไปที่ สี่หมื่นสองพัน แล้วซึ่งมันต้องใช้การ์ดที่ขึ้น สามหมื่นหกพัน แล้วก็ ปาอีกหมื่นหนึ่งเพื่อจะการ์ดได้หนึ่งของมันนะครับโอเค ถ้าเกิดเขาปา พี จี มาเราก็ต้องได้ได้เกรดสามหนึ่งใบนะครับอย่างน้อยหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งใบเราถอดโซ่เราจะได้ติความสามารถ พี จี ออกนั่นเองซึ่งผมเคยทำสูงสุดของไดเอ็กซิก็คือลุกมาสามรอบนะครับก็ตอนนั้นโชคดีมากได้ได้ stand โอเค แต่ถ้าเรามีเกียร์สามใบนั้นเราก็สามารถลดลดการใช้ stand ก็คือมันจะลุกตัวเองแล้วก็ลุกหลังด้วยหนึ่งใบนะครับ ซึ่งใบนั้นเหมือน มันจะออกช่วง บี ที แรกๆอ่ะ บี ที เจ็ดอ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะตอนนั้นไม่ได้เก็บของนะครับแม่งมีแต่อินิแมน ถ้ามีไปแล้วนะอืมบอกเลยว่าอืมอร่อยโคตรเก่งโอเค deck นี้ก็ สามารถเอาไปจัดเล่นขำๆได้นะครับสำหรับคนมีของเก่าแต่ยังไงผมก็จะเอา deck นี้อัดลงแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าผมค่อนข้างชอบเล่นมันนะครับ สายแกนลอบธรรมดาก็ถ้าใครอยากเห็นก็ขอกันมาได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูนั่นเองแกนลอบจริงๆก็เล่นอยู่เหมือนกัน อ่าโอเคครับลืมบอกอีก combo นึง <laughs> ลืมลืมจริงๆสมมุติเราใช้ exit exit แล้วใช่ไหมสมมุติเราใช้ exit ตีลูกได้สักสองครั้งอะสองครั้งเราก็ ไอ้ deck เนี่ยมันจะมี stride ปิดคือไดคิงนั่นเองไดคิงมันจะใช้กับพวกแกนลอบพวกนี้เองคือ stride ก่อนอะ stride เป็นไดคิงโอเค ทิก van เนาะอ่า counter blast อ่ะ counter blast บวกสี่ ไดคิงไม่ใช่ burst นะฮะมันบวกได้แค่สี่เนาะ จากนั้นไดคลิงจมตลีตลีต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 ี มันจะบวกหมื่นบวกคริตาม rear เรามี rear อยู่ห้าใบนะครับมันจะบวกไปห้าคริ บวกไปห้าคริบวกไปห้าหมื่น ตีครั้งแรกจะสแปดหมื่นพอดีถ้าบวกอันเนี้ยจะเป็นแปดหมื่นพอดีนะมันจะตีเจ็ดหมื่นหกแปดหมื่นแปดหมื่นเจ็ดจากนั้นอ่ะแปดหมื่นเจ็ด ตีไปหกครินะครับเขาต้อง พี จี อยู่แล้วโอเคจากนั้นเอ็กซ์หลอมันบอกว่าถ้า van ตีมัน เกิน สามหมื่นบวกสี่พันให้มันนะครับแล้วก็บวกสี่พันให้มันอีกตัวหนึ่งโอเคจากนั้นจบการต่อสู้ของไดคิงถ้ามันเป็นแปดหมื่นอะ เรียจะบวกคีไอ้บวกคีนะบวกพลังตามคีทีมของไดคิงนะมันมีอยู่หกคีก็คือบวกไป หกหมื่น หกหมื่นแล้วก็หกหมื่น อ่ะโอเคนะครับหกหมื่น หกหมื่นสองคริเข้าแน่ๆครับบอกเลยคือถ้ามันบูทหลังอ่ะมันจะตีอยู่แสนสองนะครับ ถ้าไม่ใช่กิฟฟอนของคางิโร่กับเอ่อไอตัวเตะเลียของเอ่ออะไรวะ ของเกียร์ รับรองเจ็บหนัก โอเคเตะมาใหม่มันก็ได้บวกบวกพลังอยู่ดีนะครับก็คือตีค่อนข้างจะแรงเลย อ่ะตีไปมันก็จะแสนแสนแสนกว่าผมเคยทำแสนแสนอะไรวะ อ่านี่แหละรวมเป็นแสนสองแสนสามแสนสี่แสนสี่กว่าไม่มีไม่แรงแสนสี่กว่าค่อนข้างจะแรงอยู่ <laughs> แสนสี่กว่าเองนะครับตีไปแสนสี่โอเค อ่าถามว่าถ้าใช้ X กับคอมโบนั้นแล้วเราได้สักสามครั้งอ่ะก็ ต่อไปก็กด X Tiger ก็ได้นะครับขอเป็น พี จี อีกฝ่ายครับเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันจะบวกคีมันจะมีคีบวกแล้วก็ถ้ามีคอมพิวเตอร์เร็วอีกฝ่ายก็ต้องการแบบนี้ครับแต่ตัวเนี้ยมันจะยัดเอ่อ stand เข้าไปติดการ์ดไม่ได้นะครับ ค่อนข้างจะน่าเสียดายเหมือนกัน แต่เป็นเนี้ยพลังมันจะแรงมากครับเพราะพลังมันจะบวกตาม G Zone ใบละสี่พันนะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยผมเอาไว้กดขอ พี จี อีกฝ่ายนะครับเพราะมันมีคีนั่นเอง อ่ะส่วนใหญ่ในนี้ก็มีเท่านี้ครับมันไม่ค่อยเล่นยากเท่าไหร่มันเล่นง่ายเลยเรียกว่าเล่นเล่นง่ายเลยแค่บวกพลังตีบวกพลังตีเฉยนะครับเป็นได้ที่ง่ายมากเล่นง่ายมาก โอเคขอบคุณครับผม